ในโลกนี้มีคนจำนวนไม่น้อยที่พยายามทำให้ตัวเองดูสูงส่ง โดยการเหยียบคนอื่นให้ต่ำลง เขาอาจพูดจาโอ้อวดชอบเปรียบเทียบว่าตนเหนือกว่า หรือแม้กระทั่งทำลายคุณค่าของผู้อื่น เพื่อเติมเต็มความรู้สึกมีตัวตนให้กับตัวเอง แต่ในทางกลับกัน การกระทำแบบนี้คือการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความเสื่อมลงในชีวิตตัวเอง โดยไม่รู้ตัวเลย วันนี้เราจะพาคุณฟังเรื่องราวของผลกรรมที่เกิดจากการยกตนข่มคนอื่น เรื่องที่ฟังแล้วอาจทำให้คุณต้องหยุดคิด สะท้อนใจ และเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนจะสายเกินไป บทที่หนึ่ง พฤติกรรมที่ดูเหมือนไม่ร้ายแรง แต่ร้ายแรง ใครบางคนพูดจาดูถูกพนักงานเสิร์ฟว่าไม่รู้เรื่อง บอกว่าเงินเดือนต่ำๆจะไปเข้าใจอะไร ใครบางคนชอบพูดว่าดีนะ ที่ฉันไม่โง่แบบเขา หรือถ้าเป็นฉันนะ เรื่องแบบนี้ไม่มีพลาดแน่ ประโยคเหล่านี้ฟังผ่านๆเหมือนไม่มีอะไร แต่ในทางจิตวิญญาณคือการเหยียบย่ำคุณค่าของผู้อื่น และก่อเกิดอกุศลกรรมที่สะสมในจิตใจอย่างลึกซึ้ง บทที่สอง กรรมที่ย้อนกลับมาโดยไม่รู้ตัว คนที่ชอบดูถูกผู้อื่น จะไม่มีวันได้รับการยอมรับที่แท้จริง แม้เขาจะมีอำนาจแต่ผู้คนรอบข้างจะเกรงใจไม่ใช่เคารพ แม้เขาจะร่ำรวยแต่จิตใจจะหิวโหยไม่รู้จักพอ และแม้เขาจะประสบความสำเร็จในโลกภายนอก แต่ภายในจะว่างเปล่า เพราะไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนคอยหล่อเลี้ยงหัวใจ กรรมจะกลับมาในรูปแบบของความโดดเดี่ยว ไม่มีมิตรแท้ ไม่มีคนซื่อสัตย์ บทที่สาม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าอย่างไร พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ใดดูถูกผู้อื่นย่อมเสื่อมจากความเจริญ ท่านไม่เคยยกตนว่าเหนือกว่าใคร แม้จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังทรงมีเมตตาแม้ต่อสัตว์ตัวเล็กที่สุด คำสอนของพระองค์สอนให้เรายกตนในทางคุณธรรม ไม่ใช่ยกตนเพื่อเหยียบย่ำผู้อื่น บทที่สี่ การกลับตัวทันไม่สายเกินไป หากวันนี้เราสะท้อนใจได้ว่าเราเคยพูดอะไร ที่ทำให้คนอื่นรู้สึกต่ำต้อย เราเคยดูแคลนใคร เพียงเพราะเขาไม่เก่งเท่าเรา ไม่สวยเท่าเรา ไม่มีฐานะเท่าเรา ก็ขอให้การรับรู้นี้เป็นจุดเริ่มต้นของการกลับตัว การสำนึกผิดคือประตูแห่งบุญ คนที่เคยยกตนข่มท่าน แต่กลับมานอบน้อม และยกย่องผู้อื่นด้วยใจบริสุทธิ์ เขาจะได้รับอภัย และผลกรรมจะเบาบางลง บทส่งท้ายยิ่งถ่อมตนยิ่งสูงส่ง คนที่ถ่อมตนคือคนที่ได้รับความเคารพ โดยไม่ต้องพยายามให้ใครเคารพ เขาจะไม่ต้องเหยียบใคร เพื่อยืนอยู่ในจุดที่สูงขึ้น แต่เขาจะยืนสูง เพราะหัวใจเขาไม่เคยดูถูกใครเลย สุดท้ายนี้อย่าลืมว่า การยกตนข่มคนอื่น ไม่ได้ทำให้เราดูสูงขึ้น แต่กลับทำให้เห็นว่า หัวใจเราต่ำลงเพียงใด ฟังแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะ ถ้าคุณเคยเจอคนแบบนี้หรือเคยเป็นเอง อย่าเพิ่งโทษตัวเอง เพราะทุกคนเปลี่ยนแปลงได้ ขอแค่เรากล้าที่จะเห็นความจริงในใจตัวเอง ขอบคุณที่ติดตามรับฟังค่ะ ขอให้ชีวิตคุณเต็มไปด้วยความเมตตาและความเคารพทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น